กันไปเรื่องต่อไปอันนี้เป็นดราม่าซึ่งแบบ
ค่ะ
งงใจเหมือนกันนะ ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร
อันนี้ตัวเราเองก็ไม่มีความรู้เดี๋ยวคุณผู้ชมมาฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
อ่ะ
คือข่าวนี้มันเป็นดราม่าร้อนๆในโซเชียลค่ะ ที่คนเนี่ยพูดถึงเยอะมากๆเลยนะคะ กับกรณีคำนำหน้าชื่อบัญชีธนาคารของพี่ปอยตรีชฎา
ค่ะ
ที่ปกติแล้วเนี่ยคำนำหน้าชื่อเนี่ยก็จะมีนางสาวจะมีนายจะมีนางถูกไหม
นาย ของพี่ผู้ยังเป็นนางสาวอยู่เพราะไม่ได้จดทะเบียน
อ่ะ ถูกไหมอ่ะแล้วถ้าสมมติว่าเป็นลูกแล้วก็จะเป็นเด็กชายมีไหม
อ่ะถูกต้องใช่
ถูกไหมแต่คำนำหน้าชื่อบัญชีของพี่ปอยตรีชฎากลับเป็นคำว่าคุณตรีชฎาหลายๆคนก็เอ๊ะ มันมายังไงอ่ะแล้วมันทำได้ด้วยเหรอ
นี่ไงนี่ตามนี้เลยต้องเบลอเอกสารอย่างอื่นออกนะคะเขาเป็นสลิปการโอนเงินแล้วมีขึ้นนำหน้าว่าคุณตรีชฎา
ค่ะ เรื่องเนี่ยนะคะมันเริ่มมาจากคุณฟิล์มค่ะมิสทิฟฟานี่นะคะยูนิเวอร์สปี 2007 นะคะที่เขาโพสต์ Facebook ขอบคุณพี่ปอยตรีชฎาเนี่ยที่โอนเงินค่าอาหารนกมาให้ก็คือพี่ฟิล์มเนี่ยเขามีการไลฟ์แล้วก็มีการรับบริจาคเรื่องอาหารนกปรากฏว่า
ค่ะ
พี่ปอยเนี่ยดูอยู่ก็เลยโอนเงินไปให้ปรากฏว่าคุณฟิล์มเนี่ยก็เลยเอารูปสลิปการโอนเงินของพี่ปอยเนี่ยมาลง Facebook แล้วก็ขอบคุณปรากฏว่าเอ๊ะหลายๆคนก็เหมือนจะมาอนุโมทนาบุญด้วยแต่เปล่าแม่หลายๆคนไปโฟกัสที่ว่าอ้าวทำไมสลิปของพี่ปอยทำไมมันชื่อมันกลายเป็นคุณล่ะ
อ่ะ ไอการเอ๊ะอะของคนปกติไม่เท่าไหร่อาจจะแค่สงสัยแต่ไม่ได้พูดออกไปแต่มันเป็นกระแสขึ้นมาเพราะว่าคุณมีมี่เทานางแบบสาวทรานนะคะที่ไปสร้างชื่อเสียงในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีความสงสัยแล้วก็ได้โพสต์ Facebook ตั้งข้อสงสัยว่าทำไมคำนำหน้าของคุณปอยถึงใช้คำว่าคุณได้อยากให้ธนาคารออกมาอธิบายเรื่องความไม่เท่าเทียมนี้หน่อยทำไมใช้คำว่าคุณได้หรือจริงๆแล้วใช้ได้กับทุกคนปล.มี่ไม่ได้มีปัญหาใดๆกับพี่ฟิล์มหรือพี่ปอยนะคะรักทั้งคู่แต่มี่ไม่เห็นด้วยกับความไม่เท่าเทียมหรือการเลือกปฏิบัติ
คือตอนแรกเนี่ยหลายๆคนก็ถกเถียงกันนะว่าเอ๊ะตกลงมันเป็นไปได้ไหมมันทำได้ไหมพี่ปอยไม่รอช้าค่ะก็เลยออกมาโพสต์แจ้งเลยนะคะประเด็นเรื่องคำนำหน้าอ๋อคนสนิทคนใกล้ชิดของพี่ปอยเนี่ยนะคะไม่รอช้าก็เลยรีบออกมาโพสต์เลยนะคะว่าประเด็นเรื่องคำนำหน้าเนี่ยนะคะตอนกรอกเอกสารสมัครธนาคารเนี่ยนะเราสามารถติ๊กคำนำหน้าได้เลยนะคุณผู้ชมค่ะว่าให้ระบุไหมว่าเป็นเพศอะไรแค่นั้นเองแต่เห็นหลายๆคนพยายามส่งข้อความมาหาธนาคารนะคะและต้องการหาความจริงความจริงอยู่ตรงนี้แล้วค่ะเพราะตอนที่น้องเขาก็คือหมายถึงพี่ปอยเนี่ยนะได้ใช้เป็นคุณน้องเขายังโทรมาอวดเลยเพราะฉะนั้นใครอยากใช้คุณตอนกรอกใบสมัครก็แค่ติ๊กแค่นั้นเอง ตอนนี้นะคะได้บอกน้องมิมี่ไปแล้วว่าตื่นมาคุยกันแล้วเดี๋ยวจะให้พี่ปอยเนี่ยโทรหาตอนนี้เนี่ยพี่ปอยกำลังโทรหาธนาคารให้ออกมาชี้แจงและอธิบายแนวทางของการกรอกข้อมูลเพื่อเป็นประโยชน์ต่อไปค่ะ
ค่ะต่อมาคุณมิมี่เทานะคะก็มีการโพสต์คลิปใน Instagram แจ้งเพิ่มเติมว่า ได้มีการคุยกับพี่ปอยแล้วนะคะ มี่ไม่อยากให้ไปโทษพี่ปอย ไม่ใช่เรื่อง beauty privilege รอธนาคารออกมาชี้แจง ไม่อยากให้มาโจมตีว่าเพราะพี่ปอยสวยเนี่ยถึงได้อะไรเงี้ย ทัวร์ก็ไปลงหลายฝ่ายนะ มันมีคนที่เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย ซึ่งอยากให้ธนาคารเนี่ยออกมาชี้แจงดีกว่านะคะ
ใช
คำว่า beauty privilege คืออะไรน้องแอร์
่ คือมันเหมือนแบบว่าใช้ความสวยเป็นใบเบิกทาง หลายๆคนเนี่ยเหมือนแบบว่า เอ๊ะทำไมคนนั้นเขาสวยหรือว่าคนนี้เขามีชื่อเสียงหรือเปล่า มันเลยเป็น privilege ให้กับเหมือนเป็นสิทธิพิเศษสำหรับคนสวยเท่านั้นหรือว่า
อ๋อก็คือจะได้รับการปฏิบัติที่มากกว่าคนปกติ
ถูกต้องหลายๆคน
สิทธิพิเศษ
ถูกต้องหลายๆคนก็เลยไปมองแบบนั้นนะคะ
อะไรอย่างนั้น
ตอนหลังเนี่ยนะคะ คุณมิมี่ทาวเนี่ยก็เลยตัดสินใจลบข้อความที่ตั้งคำถาม เรื่องคำนำหน้าชื่อของพี่ปอยออกไปแล้วค่ะ แต่ว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยยังอยู่คนที่อยากรู้เนี่ยก็เลยสรุปแล้วนะว่าสามารถใช้คำว่าคุณเนี่ยแทนคำนำหน้าปกติได้ไหมก็คือหลาย ๆ คนก็คือแจ้งไปที่ธนาคารเลยอะ
คือเอาจริงธนาคารก็ต้องออกมาอธิบายชี้แจงแหละเพราะว่าตามที่เพื่อนสนิทคุณปอยมาบอกว่าเขามีให้ติ๊กตอนกรอกนะมีแต่ฉันตอนไปติ๊กฉันไม่เห็นมีคำว่าคุณไงมันก็มีนายนางสาว
แม่มีไหม
เด็กหญิงเด็กชาย แล้วก็เอกสารข้าราชการใช่เพราะเราต้องใช้สำเนาบัตรประชาชนในการกรอกข้อมูลเพื่อทำบัญชีอยู่แล้ว
ใช่
มันก็ต้องเป็น คำที่เหมือนกับบัตรประชาชนนี่ก็แต่ว่าคิดว่าไม่มีคำว่าคุณทีนี้ธนาคารก็ต้องออกมาชี้แจงสิสรุป
จำไม่ได้เนอะ
ยังไงรู้ไหม
ยังไงคะแม่
ธนาคารบอกว่าใคร่ขออภัยในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากพนักงานสาขาในการบันทึกข้อมูลซึ่งพนักงานสาขาไปใช้คำว่าคุณนำหน้าชื่อคุณลูกค้าโดยปกตินะ คำนำหน้าชื่อเนี่ยจะต้องตามเอกสารแสดงตนของทางราชการเท่านั้นเพื่อเป็นประโยชน์กับลูกค้าในกรณีที่ต้องนำข้อมูลเอกสารธนาคารไปใช้ติดต่อกับหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องธนาคารขออภัยในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นสำหรับกรณีนี้ธนาคารอยู่ระหว่างการดำเนินการตามขั้นตอนและกระบวนการของธนาคารต่อไปอ่ะแสดงว่าไม่ได้
นั่นน่ะสิ
ธนาคารชี้แจงอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันต้องตรงกับเอกสารราชการเพราะบางทีเราไปยื่นเรื่องของการทำสินเชื่อการใช้เอกสารประกอบในการเดินทางไปต่างประเทศต้องใช้
นั่นน่ะสิ
ย้อนหลัง6 เดือน
statement
statement เพราะมันก็ต้องใช้แนบคู่กันเขาก็เลยว่าจริงๆมันต้องขึ้น
ถูกไหมมันต้องตรงกัน
หรือ ตอนไปขอใบเอกสาร แก้ไปให้ถูกต้อง
หรอแม่ไม่ได้นะ
หรือเปล่า มันจริงๆก็ต้องตรงทุกอันใช่ไหมจริงๆมันไม่ควรได้ใช่ไหม
ถูก อ้าวก็อย่างเช่นปกติเวลาที่เราจะเดินทางไปต่างประเทศอะเวลาเราขอ statement อะมันจะต้องตรงทุกอย่างเลยต้องไปขอที่ธนาคารด้วยซ้ำบางทีตัวเลขต้องโชว์ทั้งหมด
ใช่ใช่ต้องใช้ statement อืม ใช่
ถ้าเราขอบางทีขออิเล็กทรอนิกส์มันไม่โชว์ทั้งหมดก็ใช้ประกอบการขอวีซ่าก็ไม่ได้
อืม ใช่
ถูกไหมแม่มันต้องตรงทุกอย่างอะ
ก็เป็นประมาณนั้น ค่ะ อ่ะ
ทีนี้นะคะที่คุณมิมี่เทานะคะต้องออกมาตั้งคำถามเนี่ยจริงๆก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าบ้านเราเนี่ยก็มีการขับเคลื่อนเรื่องกฎหมายสมรสเท่าเทียม
อืม
หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการเปิดโอกาสนะคะให้ผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศไม่ว่าจะเป็น LGBTQ+ เนี่ยนะคะได้แต่งงานได้จดทะเบียนสมรสกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย รวมถึงสิทธิในการใช้หรือไม่ใช้คำนำหน้าเพื่อระบุเพศสภาพด้วยนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีแค่คำว่านาง นางสาวแล้วก็นายนะคะ แต่ว่าหลาย ๆ ประเทศที่มีการรับรองเนี่ยนะคะผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยนะจะมีการเลือกได้แล้วแม่ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
they them Mr. Mrs. หรือ Miss
อืม
ก็คือเหมือนไม่จำเป็นจะต้องระบุให้รู้ แม่เคยกรอกข้อมูลหรือสมัครอะไรสักอย่างแล้วปัจจุบันเนี้ยเขามีเขียนด้วยไหมว่าไม่ระบุ
ไม่ระบุเพศ
ถูกมันจะมี male female หรือว่าไม่ระบุ
บางมันก็มี ไม่ระบุก็มีให้เลือกเหมือนกันแต่จริงๆแล้วไม่ได้โทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลยนะไม่ได้โทษธนาคารไม่ได้โทษคุณปอยนะเพราะอาจจะเกิดความเข้าใจผิดกันได้และเราก็อยากให้ถ้ากฎหมายมาจัดการให้มันก็มีความรู้สึกที่ดีเหมือนกันเพราะว่าบางทีอ่ะคนที่เขาสวยแล้วเขามีความเป็นผู้หญิงในตัวแล้วแล้วเขาก็ไม่อยากแบบถึงเวลานายตรีชฎาโอนตังนายตรีความรู้สึกอะนะ
ใช่ อืม เข้าใจ
อันนี้ไม่ได้พูดถึงคุณปอยคนเดียวนะหมายถึงคนทุกๆคนที่รู้สึกว่าใจฉันเป็นผู้หญิงอะใจฉันอยากใช้คุณได้ไหมฉันอยากใช้นายถูกป่ะ
เออ ใช่ๆเข้าใจเลยแม่
เข้าใจคือเป็นเรื่องที่เป็นกระแสก็ดีเพราะอาจจะได้มีการยื่นข้อกฎหมายประชุมกันว่าอ้าว
อืม
แค่หน้าเขาเรียกอะไรนะ
คำนำหน้าเหรอ
การ ถ้าเป็นเอกสารตามราชการที่ต้องใช้แบบเดิมถ้ายังไม่กฎหมายไม่ผ่านก็ใช้แบบเดิมไปก่อนแต่พูดถึงว่าแบบเวลา
แม
ให้เพื่อน่ ดูหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่รู้ยังไงอะเนาะ
เอาจริงๆ ก็คือปัจจุบันเนี้ยเวลาที่เราอะจะต้องแต่งหน้าไปทำงานต่างๆ เวลาที่เราต้องโอนเงินให้กับช่างหน้าช่างผมอะ
อืม
เห็นใจนะ โอ้โฮเป็นสาวสวยเลยนะ แต่แบบเวลาโอนนายนู่นนายนี่อะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆเขาก็รู้สึกว่าเขาก็อยากเปลี่ยนแหละ
ก็อยากเป็นผู้หญิงอะคนคือใจคนเป็นิผู้หญิงก็มันก็จะเป็นจริงๆนะคุณผู้ชมหรือว่าอยากทรานเป็นผู้ชายก็อยากไปจริงๆคืออ่ะอันนี้สรุปว่า
อยากเป็นผู้หญ ง อืม
ตามกฎหมายยังใช้ไม่ได้นะที่เป็นกระแสดราม่าวิพากษ์วิจารณ์คุณปอยตอนนี้ก็คือคุณอะใช้ไม่ได้แต่ ธนาคารสรุปว่าเป็นความผิดพลาดจากพนักงานที่กรอกคำนี้นำหน้าเข้าไป
ค่ะ
ซึ่งผิดนะคะ
เดี๋ยวรอพี่ปอยเนี่ยอาจจะกลับมาจากที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ตอนนี้เนี่ยไปอีเวนต์อยู่ก็รอไม่แน่เดี๋ยวถ้าพี่ปอยมีอีเวนต์ก็ออกมาแถลงอีกทีแหละ
เนาะ
เนาะ อยู่กับสามีที่นู่นไปทำงานเพื่อเห็นไหมเขาก็ทำงานเพื่อประเทศน่ะ
แล้วเขาก็สวยจริงอ่ะเอาคุณผู้ชมเรายอมรับในฐานะที่เป็นผู้หญิง
อืม
100% น่ะยังชื่นชมเขาเลยว่าเขาสวยกว่าผู้หญิง 100% น่ะอย่างเราเนี่ยเคยไปอีเวนต์กับเขาอะจริตจักร้านเขานะเขาเกิดมาเพื่อเป็นผู้หญิงนะคุณผู้ชม
ใช่
การนั่งการลุกการพูด
สุภาพ
จริงเรายังแบบ
ผลักดัน เอาเป็นว่าแม่ในมุมหนูนะ หนูก็อยากผลักดันเรื่องกฎหมายเนี่ยแหละ ความเท่าเทียมเนี่ยแหละ
ให้ได้สักทีเนาะเพราะว่า มันเปิดกว้างแล้วว่าเมื่อก่อนอาจจะเข้าใจว่ารู้สึกว่ามันเป็นกลุ่มน้อยแล้วคนก็ยังมีความอายความเขินในการแสดงออกอยู่แต่ปัจจุบันนี้พอโลกเปิดกว้างทุกคนกล้าที่จะแสดงออกตัวตนของตัวเองละ
ถูกต้อง
ทีนี้ถ้ามันแบบสามารถสมรสด้วยกันได้เพราะว่ามันก็มีสิทธิ์ในเรื่องของเซ็นมรดกหรือว่าการตัดสินใจในเรื่องของการรักษาพยาบาลอะ
การกู้บ้าน การผ่อนนู่นผ่อนนี่บางทีเนาะแม่
อะไรอย่างเงี้ย เนาะเขาบางทีตัดสินใจเป็นคู่ชีวิตแล้วอยู่กันสองคนน่ะจะต้องผ่าตัดจะต้องอะไรอย่างเงี้ยคนที่ไม่ใช่ใช้ทะเบียนเดียวกันมันไม่สามารถตัดสินใจให้ได้อะ ถ้าทำได้ก็ดีอะเนาะอยากให้ผลักดันเขาก็ผลักดันกันอยู่นะ แต่ก็ยังไม่ผ่านสักที
รออยู่
รออยู่เหมือนกัน
รออยู่ตอนนี้